สวัสดีเด้อพี่น้อง เมื่อวานไปสั่งปลาเขาเจ้าไว้ ปลาครับผม ปลาแดดเดียว ผู้ใดอยากได้ปลาแดดเดียวครับผม เดี๋ยวแพรวากะสิแพ็คส่งห้องเย็นเด้อพี่น้อง รถตู้เย็น
รถเย็นจ้ะ
รถเย็น รถเย็น ปลาแดดเดียว <coughs> ต้องส่งรถตู้เย็นไหม ไปถึงพี่น้องแบบประทับใจ
พี่น้องผู้ใดอยากได้ปลา ปลาเส้น
ปลาเส้น ปลานวลจันทร์นะครับ ปลานวลจันทร์หรือปลาจีนเนี่ย ปลานวลจันทร์
อันนี้ปลานวลจันทร์
ครับผม ปลานวลจันทร์ โอ้
นี่มาไว้กิน
ครับผม ปลารด มื้อนี้ได้ไซส์พอดีอยู่พี่น้อง
ปลารดไซส์สวยมากค่ะ
พอดีนะครับ
น้องเอ้ย
ปลารดแดดเดียว ก็มีตัวน้อยปนไปนำ ค่าไซส์ไปนั่นล่ะพี่น้อง
จ้า
เฮาปลารดนามันเรียกบ่ได้แหม
แม่น
อันนี้ปลาหยัง
อันนี้ปลาสลิดค่ะ
เอาเปิดให้พี่น้องมึงแน่ ถ้าพี่น้องสนใจปลาสลิดครับผม
ปลาสลิดตัวสวยๆเลยพี่น้อง
ปลาสลิด มันๆนะครับ
ตัวงามเลย
กินกับข้าวเหนียว
ค่ะ
เอาปลาสลิดนี่ยังคือมีสองถุง
เอาอันนี้เพิ่มค่ะ
โอ้ติ
อันนี้เพิ่ม
โอ้ ปลาสลิด ปลาสลิดบ่อเดียวนะครับ
บ่อเดียวกันนี่เลยค่ะ
ครับผม
นี่ปลาเสียม เดี๋ยวจะผึ่งอีก
โอ้ ปลาเสียม ปลาเนื้ออ่อน ครับผม
สวยๆพี่น้อง
ส่วนนี้ก็ปลาช่อน
อันนี้ปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อนแดดเดียวนะครับ
เดี๋ยวเฮาสิผึ่งอีกอยู่
ผึ่งอีกจักหน่อย
แม่น ผึ่งอีก
เดี๋ยวจะแพ็ค นี่ปลา อันนี้ปลา
ปลาดุก
ปลาดุกนี่ตาหน่อยมักที่สุดเลย ทอดกินกับข้าว
กินกับข้าวแซ่บเลยพี่น้อง ปลาดุก
ทอดกินกับข้าวครับผม
ปลาดุกนี่เป็นปลาอีหยังที่ทอดกินกับข้าวแล้วจังซี่เลย
เนาะ เดี๋ยวไปผึ่ง จ้ะ อันนี้สิส่งปลาแดดเดียว
ส่งรถเย็นเด้อพี่น้อง
ส่งรถเย็นนะครับ แต่ว่าค่าส่งกะ
ค่าส่ง
เรทราคามันกะอัพขึ้นมาแหน่จักหน่อย แต่ว่าพี่น้องก็จะได้กินปลาแดดเดียวแหม
ชัวร์
มันชัวร์กว่า
บ่ต้องย้านว่ามันสิเน่าสิเหม็น
เออ
มีกลิ่น
บ่ต้องย้านมีกลิ่นมีหยัง มันก็มีกลิ่นปลาเป็นธรรมดาล่ะ
มีแต่กลิ่นปลา
บ่ต้องย้านมีกลิ่นตุ๊ๆแหม แล้วไปกับไปรถตู้เย็นเลย ครับผม เพราะว่าบ้านตาหน่อยมีรถเย็นแล้ว ผู้ใดอยากฝาก ผู้ใดอยากสั่งปลาแดดเดียว สั่งได้เด้อพี่น้อง สิขายปลาแดดเดียวดอก มันยังแซ่บ
แม่น
ปลาแดดเดียวนะครับ ใครสนใจไม่ว่าจะเป็นปลา อยากได้ปลาอะไรก็สั่งได้ครับผม ปลาสลิด ปลาหลดนะครับ
ปลาหลดงามอีหลีพี่น้องจ้ะ
ปลาหลด ปลาหลดนา คละไซส์นะครับ
โอเคพี่น้อง
มันก็มีตัวเล็กตัวใหญ่ปะปนกันไปนะครับ เพราะมันไม่ได้แบบปลาหลดนาไหม
แม่น มันบ่แม่น มันบ่แม่นปลาหลด
ครับ ปลาหลดเลี้ยงมันสิไซส์เดียวกันหมดเลยพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันปลาหลดบ้านเฮา ปลาหลดนาบ้านเฮามันก็สิปนกันแหน่จักหน่อย
น้อยแหน่ ใหญ่แหน่
เอ้า ปลาหลดเจ้าคือมีแต่ตัวน้อย ตัวนี้ เพราะว่ามันปลาหลดบ่ได้ มันบ่แม่นปลาหลดเลี้ยง
นี่เห็นบ่ เรียกกันหน่อย
ครับผม ก็คละไซส์กันไป
แม่น เขาบ่สามารถเรียกได้เด้พี่น้อง
ครับผม คือยังสาหลุมสาสางนั่นน่ะ
ได้ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ต้องเอา คนที่ไปพึ่ง
ไป ไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ เดี๋ยวถ่ายรูปจักบาทเนี่ย